หมูนี่เด้อจ้ะพี่น้องพุ่นพุ่นเลี้ยงไปพุ่นไข่เป็นขาวๆไปเลยจ้ะ อึบโอ
อืม้อ่า
ยงามแฮงโอ้สีแดงขับรถผ่านน่ะได้แนวมาอีหยังสุ่มๆ โอ้จ้า สองตูมจ้า อ๋อ
แม่ครับผม
เอ้ยขา แต่งามๆเลยจ้ะ
แล้วแต่กันนะ
เหมือนเนาะคนหย่อนแสงเนาะ
แม่ครับผม ชาวบ้าน เขามันก็เริ่มเป็น
หนึ่งดอกปาดค่ะ นี่ละมูเพิ่นสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสามีน้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่หาเนาะตะกองเนาะ
แม่ครับผม
หากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้เฮาก็เข้าป่าเกือบเก้าโมงเนาะ
แม่ครับผม
แดดส่องแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าไปส่งนักเรียนหน่อย ไปโรงเรียนเนาะก็จังได้เดินทางเข้าป่าจ้ะเมื่อวานนี้เฮาก็มาหลากหลายเห็ดอยู่เด้อจ้ะวันนี้เฮาก็มาทางป่าบ้านน้องจองตำบลหอยคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลจ้า
แม่ครับผม
ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิโศกสิมานคือเมื่อวานบ่เนาะ
แม่ครับผมแต่ว่าหลักๆเป็นการติดตามเห็ดละโงกครับพี่น้องเห็นไข่พ่นไหวเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่า เมื่อวานเฮาเห็นไข่เพิ่นไว้น้ำแหน่กับ เฮาได้เก็บเห็ดละโงกเนาะ
แม่ครับผม
ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่าสิโศกสิมานเฮ็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า
กันเลยครับผม
ดอกแรกแหกมันจ้าเห็ดละโงก ละโงกเหลือง โอ้ ตูมเพิ่น ยายกันขึ้นไป ขึ้นไปหารถก็จ้ะ ออกยายๆไป เมื่อวานเป็นไข่ จุ่มหนึ่ง หาโมย สีสมจ้ะ หมูสีจ้า ยังเหลืออยู่ตัวนี้ เมื่อวานสงสัยเป็นไข่ งามแห้งจ้ะ แต่กล่องบ่ทันมาแม่น้อยก็สิเก็บไปเลยเด้อจ้ะ ถากันกับศีรษะจ้ะ จักเพิ่นย่างไปทางใด อืมสามตูมสวยๆเลยจ้ะมื้อนี้มาสวยจนแดดออกจ้ะ ยุ่งจ้าบัดนี้ แต่กล่องก็จักอยู่ไสเอิ้นหากะบ่เห็นจ้ะ เก็บเอง จะตัดขาเนาะจ้ะโอ้ยขาตัวนี้คือเป็นจังซี่ พับอยู่ สามดอกจ้ะ ตัวนี้นอนอยู่ที่สงสัยไม่ร่อยเตะเพิ่นจ้ะโอ้ย แนมบ่เห็นมั้งดอกยางใหญ่เลยจ้ะ ตะกล่องมาแล้วจ้ะเพิ่นดิ
เดี๋ยวเราเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง
กล่องไปเลาะบ่เห็นเห็นแต่ห้อยว่าซั่น เอ๊ะ เวลาจะไม่หน่อยเห็น นี่นี่นี่ ก่อน โอ้โห
ผมอายครับผม
แม่นจ้ะ มีบ่ ใช่ล่ะเฮ็ดหยังแต่เกาะ
คุณค่าน้องอยู่
โอ้ หมายเนี่ยบ่เห็น นั่นเพิ่นหลีดีคือหยังนี่ เนียนเลยเนาะ
ได้ครับผม
ปีนี้เพิ่นคือดอกบ่ใหญ่อยู่นี่ ซุปีสิดอกใหญ่เนาะ
แม่ครับผม
ออกหลายรอบแล้วบ่ ขานกยูง ละโงกจ้า สองตูมเนาะ
แม่ครับผม
ตูมงามงามจ้ะ เห็นนะ ละโงกก็ออกอยู่แต่ว่าออกห่างๆจ้ะ ครึ่งดอก มองละดอกสองดอกเนาะตะกองเนาะ
แม่ครับผม
ไข่ก็บ่พอเด้อจ้ะ เฮ็ดละโงกอย่างดี
มันออกหลายรอบแล้วครับพี่น้อง
แม่นออกบ่เป็นหมู่ นั่นคนละฝั่งเห็นบ่ มาพออีก สองจ้ะ มันมาเด้อ งามแท้ แล้วละหมู่เพิ่น
ออกดอกเดียว
หมู่เพิ่นออกเข้าไปทางไหนวะจ้าเคยเห็นดอกเถาอยู่ เจออีกแล้ว สีเขียวก็มีเนาะ
แม่ครับผม
โอ้มันก็สีแดง อืมพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดคือกัน ผลตะกร้อง นี่ อ้อเห็ดปวกก็มีดอกหนึ่ง นั่นเห็ดปวกเอาไหมปวกดอกเดียว เกือบคิด คือมาอยู่ผู้เดียว มูไปใส่ หนึ่งดอกปาดค่ะ มีแต่งามๆนกยุงกับละโงกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
เห็นดีจ้ะ ช่วงเพิ่นออกแต่ละเฮ็ดก็สิบ่คือกัน เฮ้ย เอาไปดอกนึง โอ้ยดูดิ ลูกไก่สีส้ม น่าอู้งามแห้งสีนี่ ที่ทั้งหลังอีก ที่แต่นางสาวไทยเลย นี่ก็ขานกยูงแต่ว่าเพิ่นสีเหลืองเพิ่นสิบ่ขายาวเนาะ
แม่นครับผม
เนียนเลยได้เพิ่นนี่ กับต้นไม้ นี่ นี่งามคักหลาย น้ำอ้อย อืม นี่แต่จังสีเบิ่งเด้ โอ้ย ไข่เนาะ
แม่นครับผม
เอาได้บ่ตะเกาะหน่อยๆ มันสิหน่อยแห้งบ่ โอ้ยคนเตะเพิ่น โอ้ย
โอ้ยข้างล่างนิดหน่อยเลยในปุ่ม
บ่
แม่น
แต่เพิ่นขาตุกกุกแล้วเห็ดอันนี้ เพิ่นที่ตาเฮาก็มีดอกหนึ่ง มองเพิ่นออกแม่นเบิดเนาะ
แม่นครับผมเป็นหน่อย
ทางปากขาก็มี
หนึ่งดอกหน่อย
จ้ะ นี่ มันจะเป็นไข่สีขาวเนาะ
แม่นครับผม
เรียกว่าไข่ใหญ่ สีขาวดีจ้ะ ดอกจัมโบ้แห้งเอ้ยขา ข้างหลังอีกแล้วค่ะ ไปตาเกือบบ่วิด อืมน้ำได้นี่ เออเออ ก็ออกแนวมาซองมาเห็นแต่ขาเพิ่น มาเจออีกหมู่เก่า
เป็นหมู่คือเก่าครับผม
หาบ่หาเอาไป
นี่เด้
เออ เมื่อวานเพิ่นบ่ได้สอดหลายปานนี้เนาะแต่ของเนาะ
เอาบ่อันนี้ได้เอาเพิ่นนำครับพี่น้องเอาแต่ดอกที่เราเห็นเมื่อวาน
แม่น จ้ะ ดอกสุ่มนี่ก็ได้ใหญ่
บ่ได้ซูนเพิ่นเลย
นี่ ห้ามตกบ่ เด้อเด้อไปก่อน
ถ้าไม่ได้ซูนก็คือเอาเลย
ไม่น้อยแห้งบ่เอาแต่กล่องเด้อ พี่ก็น้อย ไปเหยียบเด้อนี่เอาพี่ โอ้ยแดดส่องเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยมันคนที่กิน แต่งามๆเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย เมื่อวานน้ำนิดหน่อยก็เก็บดอกหนึ่งนะ โอ้โอ้ อ่ะ เดี๋ยวนึงก็ต้อง คำฟังคือเก่าบ่
สวัสดีครับผม ไปเล่นหน้า
ย่างยางมั่นใจกายเห็ด
ย่างเลยครับ
<laughs> เล่งเลยเลยแล้วตัวเจ้าของเห็นเนาะโอ้ย อยู่แต่เป็นเห็นคนละดอก
เสียงเสียงตึมๆนี่เด้อพี่น้อง สองที่พี่น้องเพิ่นไล่นกเขา
อืม
ชาวบ้านเฮาก็เขาเพิ่นก็เริ่มเป็น
เริ่มถอกแล้วเนาะ
แม่นครับผม เริ่มเป็นห่วงแล้วเนาะ ทำบ่จุดไรก็บ่ได้พี่น้อง
เจ็ดนกเบิดบ่
แม่นครับผม
ทางใด นี่บ่
แม่นมีอีกอยู่แตะกองเพิ่น
จ้าโอ้
แสดงว่าถ้าก็บ่ได้
โอ้ย
ซูนเลย
หนึ่งสอง สามสี่ห้า เห็นบ่
แม่น
นี่นี่ หัวแต่แดงขาหลายได้ดอกเพิ่น
แม่นครับสีแดงๆ
จ้ะ อุ้ยงามแฮะ อุ้ย เก็บภาพได้บ่ มันก็สิมา
ได้ตะกันนะ
เหมือนเนาะเพิ่นหย่อนแสงเนาะ
แม่ครับผม
ขาเพิ่นขึ้นมาอลังการแฮงแต่ว่าเราก็ตัดออกคือเก่าเด้อจ้ะ เบิดป่ะ
มีข้างในอีกอยู่
มา หาดอกเด้ออยู่ แถวเก่าเพิ่นเนาะ
นี่ครับผม
ของเก่าเพิ่นเลยนี่ออกย้ายมาหม้องเก่า
มองเก่าเลย
อือ จ้ะอ๋อของที่เราเพิ่นเก็บไปบ่
แม่นจากปีสองดอกข้างใน
สอง เด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ย อีดอกนึงเออ เด้อมีหน่อยเก็บไว้เลยเด้อทาง
เลยครับผม
รัดทาง คนไปบ่ได้เด้อไปได้แต่มือ
เราอยู่หกเนาะ
แม่นจ้ะ ของนำเอา เจอแล้ว
แม่สามเลยพี่น้อง
สามอีหลีเนาะ
แม่ครับผม
มือนั้นเลขหยัง น่าจะทุ่งเถาเพิ่นออกก็ได้
วันเลขเก่าบ่
หวานป่ะ น่ะขาล่าง ออกใกล้ๆกันเลย พี่ทั้งเก้า
นี่เลขศูนย์
<laughs> ขาเพิ่นเปื่อยเนาะ
แม่ครับผม
โอ้ยทุ่งเถาเพิ่น เอาออกเลย นี่ เราบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะ
มันจะได้ขึ้นหันพละอยู่ไหมเนี่ย
จังหวะอย่าขึ้นไปเบิ่งอยู่เด้อ
เบิ่งเห็ดละโงกเนาะ ละโงกก็พอแน่ก็หมู่ว่านอยู่เลยครับพี่น้อง
นี่เป็น หมด สวย
ดอกเป็นแข็งๆ
<laughs>
ตากแดดหลาย
โอ้ยอันนี้ มันอยู่แดดเนาะ
แม่นครับผม
เป็นจังสีแต่เจ้า เจ้าคือเป็นจังสี อ๋อนี่ก็แม่น
ถ่ายมุมสูงเลยพี่น้อง หนาหกแฮะ มันได้เป็นตัดหญ้าตัดหญ้าออกเลย
โอ้ย <laughs> แบกมันติเลย
มาแล้วบ่
หมดแล้ว สองตูมจ้า สีส้มๆ อืม
ขอเห็ดปวกตาบครับพี่น้อง
ป๊าด งามแฮง ถอนโอ้ขึ้น
เดี๋ยวตื่นอยู่ตัวสั่น
เฮ้ยจ้ะขาบ่ละจ้ะ
แม่ครับผม
พุ่นน่ะหอมห่วยๆเลย สีเหลือง มันบ่ อืมจูมเพิ่น เหลือดอกละครึ่งละอันนี้ไปหน่อย
แม่ครับผม
อุ้ยขาดปุดเลย เป็นไข่ มันจะเป็นละโงกเนาะ ละโงกโดนหรือเปล่า อีหลี อุ้ย สีขาว โอ้สีแดง สีแดงสีสมพี่ พี่พี่พี่มาใกล้ๆตะกล้อง อึบโอ
อือ้ได้แล้ว
ยงามแฮง พี่ ไข่เพิ่น
เรียงเป็นแถวเลยครับผม
พี่ เรียงแถวมาเลยมาพี่ พี่ อืม แม่นเบิด
มันก็เล่นลงมาครับพี่น้อง
พี่ อู้มีหน่อยเปิดไว้แม่นเบิดเลยมันไข่ว่าใหญ่เนาะ
แม่ครับผม
ป๊าด
ละโงกแดง
ละโงกแดงจ้า
เหงาครับผมพี่น้องเลย
อลังการแฮงพุ่นน่ะอุ้ยทำไมเพิ่นจูมเบิดเนาะ
แม่ครับผม
โอ้ย
ฝนตก
จ้า ถ้าพอเฮ็ดฝนก็ตกเนาะ โอ้มื้ออื่นเป็นตะโพอีกอยู่เด้นี่นี่หน่อยว่ะ อืม อืม ตะกร้องย้ำมาย้ำมา
นี่น่าทานดูเนาะ
ไปแล้ว โอ้ย ฝนตกฝนตก
ตกแห้งขึ้นมานี่บ่ได้เล่นคือนี่นี่นี่
อืม อืม
พี่น้องก็หลายอยู่เด้มื้อนี้นำเนาะ
อืมได้ทุกคนเนาะ อืมเปียกแล้ว เห็นจมหอนบ่ได้หน่อย หอนเอาฝนอู้กับแม่เพิ่นจูมเบิดเนาะ
แม่ครับผม
คือสิ เสียงอัดปาดเลย มาพี่มาพี่ จะเอาจ่องก่อนบ่
หมอเข็มบ่ต้องเอาหมวกบังเลย
อืมโอเค ขนาดอยู่บ่ล่ะเห็นอยู่บ่
เดี๋ยว
จ้ะอันนี้เด้อจ้ะ โอ้ย
ห่มเครื่องลอยไปเบิ่งอยู่พี่น้องมื้อนี้ครับ บ่ทันออก
ออกใส่ไผบุ
หรือว่า เสื้อเพิ่นหมดแล้วบ่ เก็บตั้งแต่ปีกายนี่
สิออกใส่เฮาหรือสิออกใส่เพิ่นบุนี่
คิดว่าสิบ่ก็รับอันนี้เลย
บ่แน่เด้อ
จอบเบิ่งแต่รอบแรกจน สิเข้าสู่เห็ดปวกแล้วยังบ่ทันได้เก็บเลยครับพี่น้องยังบ่ทันได้พ้ออยู่
มาไฟน้อยฮะ เอาดอก มาเลย ถ้าว่าสิได้เก็บเห็ดงามๆแหน่ขอเห็ดหมู่ สวยๆก็ได้ มื้ออื่นออกอีกโอ้ย มื้ออื่นเพิ่นอาจสิต่อมาก็ได้เด้อ
เออโพก็คือ บางว่าสิมีอยู่ดอกทางใต้
บ่ทันโผล่ก็สิมีเนาะ
แม่น นั่นล่ะ
จ้ะ
ถ้าลุ้นเบิ่งมื้ออื่นพู้นแหล้วพี่น้อง ครับพี่น้องลุ้นไม้ต่อไปครับผม
ฝนก็ห่ำโดนแล้ว
ขอสาวต่อกันแล้วนะแม่
แม่นมาพ้อเห็ดพอดีเนาะ
แม่ครับผม ตกเล่นขนาดเลย ตกแห้งซ้ำ
จ้ะ
หมดแล้วบ่
ตกแห้งตกโดนบ่ล่ะ ไข่นี้อยู่หกเนาะ
แม่ครับผม ลิปสติกป่ะนี่
อันนี้น้อยแห้งบ่เอาดอกที่บอก อึ๊บ ลิปสติกติละนี่ ขับรถผ่านน่ะได้แนวมาอีหยังสุ่มๆงามเหอะ
พี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม
แม่นจ้าอุ๊ย
ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ของเราครับผม
มาดูผลงานของเราเลยหมานสุดยอดเนาะตะกล่องเนาะ
แม่ครับผม
ตานี่ละโงกจ้ะละโงกกับ เฮ็ดผงรวมนะจ้ะแต่ว่าหลักๆนี่สิเป็นละโงกเนาะ
แม่ครับผม
นี่ตานี่ก็สิเป็นขานกยูงจ้ากับเห็ดผึ่งขาวทางไต่จ้ะ มื้อนี้เราได้เก็บแต่ขานกยูงกับเห็ดละโงกเนาะตะกล่องเนาะ
แม่ครับผม
ก็ถือว่าหมานเลยจ้ะเห็ดละโงกสีขาวสีส้มสีแดง ก็ถือว่าสุดยอดเลยจ้ะเข้าป่าสายๆบ่คือว่าสิหมานป่านนี้เนาะ
แม่ครับผม
โอ้ยฝนตกลิ้นมาอีกแล้วจ้ะแมวน้อยก็สิได้พาเดินทางกลับบ้านจ้า แมวน้อยพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเลยจ้ะหมานเต็มสองตาเลยจ้ะพุ่นน่ะเสียงคำรามแล้ว <laughs> ฝนสิตกลงมาอีกแล้วนะตะกล่องเนาะ
แม่ครับผม
จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะหมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่าหมิวน้อยสิพาไปพิกัดใดเฮาสิโซสิมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม